สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สี่ ธันวาคมนะคะ คุณได้พลังงานนะคะ เก้าดาบนะคะ ส่วนเขาเป็นอัศวินนะคะ ถือคทากับหัวนะ วันนี้นะคะ มีความจำเป็นแหละที่จะต้องเคลียร์ใจกันนะคะ เพราะว่ามันมีปัญหาเข้ามาในความสัมพันธ์เนาะ ตัวเขาค่อนข้างจะดื้อนะคะ ชอบแบบว่าทำอะไรตามความคิดของตัวเอง แล้วก็ไม่ค่อยฟังคุณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตัวคุณก็แบบเกิดความกุ้มอกกุ้มใจนะคะ ในความสัมพันธ์ที่มีปัญหาหรือว่าการที่ไม่ได้เคลียร์กันนะคะ วันนี้จึงบอกว่ามันเป็นวันที่คุณต้องหันหน้าเข้าหากันนะ ask for help from others นะคะ other นี่ไม่ใช่คนอื่นๆหรอกหมายถึงคุณสองคนนั่นแหละ ต้องสามัคคีกันนะคะ ต้องช่วยกันนะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ heart to heart conversation นะคะ คุณจำเป็นต้องเปิดอกคุยกันแล้วนะคะว่า คุณมีความคิดยังไง เขามีความคิดยังไง แล้วอะไรคือตรงกลาง อะไรคือสิ่งที่สามารถที่จะทำร่วมกันได้ในตอนนี้เนาะ เพื่อรักษาความสัมพันธ์เอาไว้นะคะ